งานโรงแรมมันเป็นด่านแรกเลยที่มันเอฟเฟกต์จากโควิด ออกจากงานมาทำธุรกิจดอกไม้กินได้ จากเดิมวันๆหนึ่งเรามองแต่คอมพิวเตอร์มาจับการเกษตร จากความวุ่นวายมันก็เข้ามาสู่ความสงบ ยามทำงานจัดซื้อมันก็จะมีเรื่องของการสั่งซื้อของเข้ามา อย่างเช่นพวกวัตถุดิบที่เอามาใช้รวมไปถึงในส่วนของดอกไม้กินได้ด้วย ปัญหาที่เจอเรื่องของออเดอร์ไม่ครบตามจำนวนที่เราต้องการ พอจะทำไหวไหม ดูแล้วมัน demand มันยังเยอะตลาดก็ยังแคบอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองมาศึกษาดูเรามา weight ดูแล้วเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยรายได้ทางนี้มันมากพอสมควร 10,000 บาทต่อเดือน เราส่งแค่เดือนละ 6 ครั้งก็เลยเป็นสาเหตุที่ออกจากงานมาทำ ก็ยากนะคะ เพราะว่าเราทั้งคู่ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเกษตรเลย ส่วนที่ไปปลูกอะค่ะจะอยู่ที่จังหวัดนครปฐม เราจะยืนพื้นอยู่ที่ดอกไม้ที่อยู่ในฤดูร้อนนะคะอย่างก็เริ่มจาก 3 ชนิดก็คืออัญชัน เบญจรงค์5สี ดาวกระจาย ทั้ง 3 อย่างเนี่ยมันมีสรรพคุณทางยาหมดเลย ซึ่งของเราอ่ะมันเป็นทฤษฎีใหม่หมดเลย ซึ่งมันเป็นเชิงออร์แกนิก เราจะใช้เป็นสารอินทรีย์ค่ะ อย่างเช่นพวกน้ำส้มควันไม้ น้ำหมักอะไรต่างๆ ฉีดพ่นลงไป แล้วก็แมลงไม่มากวน เสียต้นกล้าไปเยอะมาก เสียค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าดินไปเยอะมาก เพราะว่าเรากะสัดส่วนของมันไม่ถูก คือทุกอย่างตอนนั้นมันเป็นการลองผิดลองถูกหมดเลย ถ้าช่วงแรกอะค่ะก็จะเป็นร้านอาหารโรงแรมค่ะที่มี volume ที่ค่อนข้างเยอะ อาทิตย์หนึ่งก็สั่ง10-20 กล่องเลย ที่ยืนพื้นอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีลูกค้าทั่วไปอะค่ะอย่างเช่นแม่ค้าทำขนมหรือว่าคาเฟ่กล่องละ100 บาท นะคะยังไม่รวมค่าส่ง น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณ 50-60 กรัมต่อกล่องตัดคละกันไปเลย พวกนี้ค่ะมันทำให้การตลาดเราไปไวโดยที่บางทีเราไม่ต้องลงทุนในการซื้อ ad เขาซื้อไปเพิ่มมูลค่าอีกทีหนึ่งเช่นน้ำแก้วหนึ่งแต่ราคา 5-60 บาท แต่พอดอกไม้สมมติแค่ดอกหนึ่งหรือกีบดอกไม้กีบเดียวเท่านั้นแหละมีศิลปะในการจัดวางอาจจะไปขายได้เป็นแก้ว150 บาท180 บาทแล้วแต่จะไปตกแต่งอาหารก็ได้เอาไปทำขนมอย่างสมมติพาสต้าเขาก็จะเอากลีบดอกไม้อะค่ะเอาผสมลงไปในแป้งแล้วก็ตัดให้เป็นเส้นล่าสุดเนี้ยเขาเรียกว่าถนอมอาหารคือถ้าไม่มีโควิดอย่ามองอย่าตั้งเป้าไว้เลยอย่างน้อยเนี่ยเดือนหนึ่งต้องได้ 30,000 แน่นอน มันต้องลองลงมือก่อนแล้วพอเราทำเราถึงจะรู้คำตอบ ยำก็อยากจะให้มองสิ่งที่เรามีทุนเดิมอยู่แล้วรวบยอดให้มันเป็นก้อนเดียวไม่ต้องเจ็บตัวเยอะนะคะ demand แต่ละอย่างมันก็จะมี target ของมัน มันไม่สามารถที่จะขายทุกคนบนโลกได้เราอาจจะต้องกลับมาทำการบ้านว่าเอ้ยถ้าเราขายอะเราจะขายใครตลาดมันเป็นยังไงดอกไม้กินได้ยังว่ามันไปได้อีกไกลเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องปลูกแค่ดอกไม้อะค่ะอีกหน่อยเราอาจจะทำสลัดผักไมโครกรีน ด้วยความที่เราอยู่กับธรรมชาติอะบางทีมันก็เยียวยาเราได้นะ สิ่งที่เราขายได้ก็คือฝีมือของเราแค่นั้น